น้ำเงินฟาวได้ยิงลูกโทษ2ครั้ง และของบอลอีก1ครั้งครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย จับเสร็จก่อนหลอกข้าม1 2วาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเราพาทุกคนมาเที่ยวกันไกลเลยทีเดียวค่ะ เรามาอยู่กันที่งาน UA 5 on 5 Thailand 2023 ค่ะ เราทั้งสองคนนะคะ วันนี้มาเป็นทำหน้าที่เป็น commentator ค่ะหรือว่าเป็นนักพากย์อยู่กันยาวๆไปเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ย 9 โมงยันกระทั่งถึง 3 ทุ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 2 นะคะ เป็นวันสุดท้ายของเราแล้วค่ะ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณทาง Under Armour มากๆนะครับที่จัดงานออกมาได้อย่างสุดยอดมากๆเลยการแข่งขันบาสครั้งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยกิจกรรมมากมายนะครับเรียกว่าเป็น Sport Entertainment ที่สุดยอดเหลือเกินครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยครับ
จริงค่ะ อย่างที่เอมินเอพูดนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเมืองไทย ไม่เคยมีการจัดการแข่งขันที่ออกมาได้แบบครบถ้วนแบบนี้เลยนะ
สุดยอดครับแสงสีเสียงนี่คือครบจัดเต็มมาก
โอ้จริงๆจริงๆเลยค่ะ เป็นเวทีค่ะ ให้น้องๆนะคะ ได้มาแสดงฝีมือกันค่ะ ได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความประทับใจกลับบ้านนะคะ และที่พวกเราทั้งสองคนเนี่ยตัดสินใจทำ vlog ในวันนี้ไงมินเอเป็นเพราะว่าเราอยากจะให้แฟนๆค่ะ ที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆหรือว่าที่อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้มีโอกาสมาร่วมงานมาได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
ใช่
สามารถมาดูคลิปของเรานะคะแล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศไปด้วยเพราะว่างานวันนี้มันพิเศษจริงๆครั้งแรกในประเทศไทยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยค่ะ
ถูกต้องครับ สนุกมาก
ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวเราพารีวิวโต๊ะทำงานของเราก่อนว่าโต๊ะนักพากย์หน่อยค่ะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะเผื่อน้องๆคนไหนเนี่ยอยากจะมาเป็นแบบ commentator บ้างแบบพากย์เกมบาสแบบนี้ค่ะมิเน่ที่สำคัญเลยก็ต้องมีไมค์
ถูกต้องครับโอ้โหแล้วต้องมีเครื่องดื่มหน่อยเพราะว่าเสียงนี่พากตลอดทั้งวันจริงๆ
สนุกมากๆเลยเสียงนี่แทบหายนะแล้วก็มีเอกสารเนี่ยค่ะก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะของนักกีฬาแต่ละทีมค่ะว่าคู่ไหนชนะกันแล้วก็ไปเจอกันที่คู่ไหนอย่างนี้นะคะ
ถูกต้องครับเวลาทำการแข่งขันอะไรยังไงเต็มไปหมดเลยครับจบคู่ตะกี้กะว่าจะได้พักนิดนึงนะ
วางเรียงอยู่เต็มเลย
ไม่ได้พักเลยโอ้โหเกมสูสีกันมากเลย
ไม่มี ไม่มีวันนี้หัวใจเราต้องทำงานกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้ายันจบ3 ทุ่มถามจริงว่าไหวไหมถามแฟนๆก่อนไหวไหม
โอ้โห สูสีมากครับตอนนี้แฟนๆนี่เข้ามาเต็มนี่เก้าอี้เสริมนี่ก็เต็มเลยครับ
พี่สี่นะนี่บอกแล้วว่าไหวสุดๆ
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวครับ overtime นี่ต้องบอกโอ้ มันจริงๆโอ้โห ยอดเยี่ยมมากทั้งสองฝ่ายเลย น้ำเงินฟาวได้ยิงลูกโทษ2ครั้ง และของบอลอีก1ครั้งครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
โอ้สนุกมาก ๆ เลยนะคะมิเน่สำหรับเกมวันนี้ค่ะ
สุดยอดครับเกมวันนี้
นอกจากการแข่งขันนะคะ 5 on 5 ค่ะ ที่เป็นการผสมผสานระหว่างกติกาของ street นะคะ การแข่งขันแบบเต็มสนามแล้ว เดี๋ยวพามาเยี่ยมชมข้างหลังกันค่ะ ข้างหลังนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมให้เพื่อนๆเนี่ยร่วมชมอีกมากมายเลยค่ะ นี่เลยดูตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เป็นกำแพงนะคะกราฟฟิตี้ค่ะ ที่เป็นนักกีฬาของทาง Under Armour พร้อมกับแคมเปญ Protect This House ค่ะ
ทาง UA บอกเลยนะครับว่าภาพนี้เนี่ยจะอยู่กำแพงนี้เลยทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยอนุญาตครับเป็นการสนับสนุนให้กับเยาวชนที่มาเล่นกีฬาด้วย
ใช่ค่ะ ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูกันนะคะ
ไปครับ
ว่ามีอะไรบ้าง โอเค นี่เราก็มาดูอีกเครื่องนึงค่ะ เป็นเครื่อง Normatec นะคะ เครื่องนี้ค่ะ เป็นเครื่องที่นักกีฬาบาส NBA เนี่ยเขาใช้กันค่ะ ก่อนที่จะลงทำการแข่งขันใช่ไหมคะน้อง กับหลังจากการแข่งขันเสร็จค่ะ เหมือนเป็นการ recovery พอเวลามานอนเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่าเลบรอนเจมส์ก่อนทำการแข่งขันเนี่ยใช้เครื่องนี้แล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะ แล้วทำการแข่งขันเสร็จเนี่ยเขา recovery ตัวเองอย่างไรอ่ะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการนวดอะค่ะ มันจะค่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาถึงตรงช่วงขาข้างบนตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนนักกีฬาบาส NBA เลยเนาะ เพราะว่าเขามีเนี่ยค่ะ เป็นแบบการฝังเข็มแล้วก็มีเป็นถ้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องพอดีวันนี้เรา
เดี๋ยวให้ไม่ได้ลอง
เมื่อยหลังตอนล่างพอดีเลยอยากจะขอลองซะหน่อย
เมื่อยหลังตอนล่างเพราะอะไรวันนี้กระโดดเยอะกระโดดเชียร์
โอ้โหวันนี้ลุ้นระทึกมากเลยครับ
โอเค
อ้าวมา หลังจากครอบแก้วเสร็จเรามาปืนนวดแบบนักบาส NBA กันสักหน่อย โอ้โห
โอ้โห
ดีมาก
ร้องให้แบบนี้ดีขนาดนี้ดูแล้วเนี่ยสงสัยจะไม่รอดนะเนี่ย
ขอตัวหนึ่งได้ไหม
ได้จัดไปสิ โอ้มาทำงานเหนื่อยขนาดนี้แล้ว นี่นะคะไอมีก็ตกมาแล้ว1ตัวเรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามิเน่เนี่ยจะมั่นแค่ไหนนะคะไหวไหมเนี่ยวันนี้เมื่อเช้าก็ทำหัวใจทำงานหนักเอามา
โอ้ระทึกระทึก เหนื่อยตั้งแต่เช้าแล้วเมื่อเช้านี้เดี๋ยวอันนี้เราลองมายิงกันโอเคครับ อีกทีนึง ไม่ได้ครับโอ้โหมันระยะมันผิดเนอะอีกทีนึงพอ เบี้ยวโอ้โหตะกี้ยิงยากมากเลยน้องๆที่ยิงลงแต่ละคนนี่สุดยอดมากๆครับยิงยากมากเลยตะกี้ลอง3ลูกไม่ลงเลยสักลูกเดียว
ไม่เป็นไรเอาไปต่อค่ะเราไปเดินเที่ยวกันนะคะ
ไปต่อครับ อันนี้คือที่วัด vertical leap นะครับคือเราต้องยืนใต้ข้างใต้แล้วกระโดดขึ้นไปพร้อมๆกัน2ขาคู่กระโดดปรับเท่าไหร่ตรงนั้นคือพลังกระโดดของเราฮะเอานะ1 2โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหเราต่ำไปแบบ10 เซนนะ
ไม่เป็นไรคำนวณบวกลบคูณหารด้วยอายุแล้วถือว่าโอเค
แต่ ที่เราให้น้องๆหรือพี่ๆมาร่วมเล่นกิจกรรมอะครับก็คือว่าเราตั้งเกณฑ์ที่65เพื่อให้น้อง active อย่างเงี้ยครับ
โอเค
สุดยอด
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะไปค่ะ
โอ้ โอ้โห นิดเดียว ลูกนี้สวยมากครับ เอา หลอก jab step ก่อนหลอกข้าม 1 2 วาง โอ้โห วันนี้นี่แฟนๆสมใจกลับไปนอนฝันดีลูกนี้ขออีกลูกหนึ่ง ขอเสียงเชียร์กระหึ่มหน่อยรอมาทั้งวันแล้ว
โอ้โหวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วค่ะมิเน่กับงาน UA 5x5 Thailand 2023 ประโยคนี้วันนี้คือจำขึ้นใจตูนเลยนะ
ใช่ครับ มันมาก
เพราะว่ามันจริงๆเต็มอิ่มจริงๆค่ะกับกิจกรรมดีๆทาง
มันมาก
UA มอบให้กับแฟนๆบาสทุกคนเลยค่ะเป็นกิจกรรมดีๆสำหรับชาวบาสเกตบอลเมืองไทยนะคะโอ้โหวันนี้ทุกคนเนี่ยตูนหวังว่าหากว่าไม่ได้มาร่วมงานนะคะก็คงเต็มอิ่มกับบรรยากาศที่พวกเราจัดให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะช่วยกันแชร์ไปเยอะๆนะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะประเทศไทยเราเนี่ยจะได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาอีกเยอะๆค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนแล้วก็หลายๆคน
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
FC ค่ะมิเน่ที่แวะมาหาพวกเราในงานนะคะมาพูดคุยกันมาถ่ายรูปกัน
จริงครับโอ้โหวันนี้ ดีใจ
happy มากดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เจอทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ